สวัสดีครับต้อนรับสู่ช่องวิถีอิสาน ในบางกอกครับ นี่ก็อยู่ฟ้าเมืองครับ ตลาดแถวๆบ้านครับ ที่ผมมาเคยมาซื้อของครับ ครับนี่ผลไม้รากไม้ครับผม งามนะครับกล้วย เป็นตลาดประจำครับที่เคยมาซื้อครับ ซื้อผักซื้อผลไม้ ครับน่า อันนี้ร้านป้าที่เคยซื้อประจำครับ เห็ด ครับหัวหอม ครับเขือ ถือๆครับเนี่ย กำละห้าบาทสิบบาทครับ บ่แพงนี่นะครับบักพริกก็ ถุงละสิบบาท ครับ เป็นร้านประจำครับ ครับสตอ งามเลยครับ เอาถุงให้พี่หน่อย เอาถุงให้พี่หน่อย
อะไรนะคะ
เอาถุงให้พี่หน่อย
ได้ค่ะ
ขออนุญาตถ่ายนะ
ได้
นี่ครับผักมันงามครับกำละห้าบาทสิบบาทครับบ่แพงครับ นะครับ แต่พี่จะใส่ ครับ ผักขา ประมาณนี้ครับ ตรงขามหมู่บ้านครับบ่แพงครับผัก ป่าเรามาขายครับถูกๆ ผักชี
มีเลือกเลยค่ะ
อากาศร้อนในวันนี้
ค่ะ
ร้อนนะ
ร้อนค่ะอย่างนี้แหละฝนมันจะตก <laughs> ร้อนมากเลย
สุดๆ ครับขนมจีน มีหลายแบบครับ มามีกับทุกผักครับผม นะครับงามๆเลย นะครับ แตงกวา
แตงกวาเลือกเลยค่ะแตงกวาก็สิบบาทนะคะ
ครับ นะ ถุงละห้าบาทสิบบาทครับ ไม่แพง ก็เวลาสิเข้าบ้านก็มาซื้อนี่แหละครับ ครับมะเขือ
ใหญ่อยู่นะคะไม่ได้หลับได้ ลูกใหญ่เลย
เนี่ย
ขอบคุณค่ะ
เอาผักสลัดให้พี่หน่อย
ได้ค่ะ
นะครับ นี่ครับป้าแล้วใจดีครับ แม่ค้า หน่อไม้นี่ฮะถุงละ หน่อไม้ดองครับ ถุงละยี่สิบบาท ครับถุงละยี่สิบบาท กะหล่ำปีหัวละห้าบาทครับมะเขือ งาม ประมาณนี้ครับ เป็นบ้านในบางกอก ตลาดห้อง ครับ ยี่สิบบาทได้หัวใหญ่เลยครับ สิบบาทหัวใหญ่เลย ครับ หัวหอมกระเทียม ถุงละยี่สิบบาทครับ ข้าวโพด ครับ
มากมาก
มะละกอ กรอบๆมะระ ครับมะเขือ หลายครับแซ่บๆสดๆเลยครับบ่แพง ครับ นี่ครับจ่ายตลาดแบบนี้แหละครับที่หามือมาจ่ายตลาดทีนึงครับผม ครับ
สี่สิบห้า
ลำปี นี่ฮะหัวใหญ่เลยครับ เกือบมือหนึ่งนี้อันนี้สิบบาทครับผม ครับ ตัวที่ นี่บอครับ
สิบ
ครับผม
ร้อยเก้าสิบ
เอาคิดตังค์ให้พี่เลย
ร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
ครับ
คิดเรียบร้อย
นี่ครับ เรียบร้อยครับ ร้อยกว่าบาทครับ สองถุงใหญ่เลยครับผม ครับ
ค่ะ
ก็ประมาณนี้แหละครับ บ้านในบางกอกครับ ครับ ผักงามครับ ผลไม้หลายๆ ครับ นี่ครับผลไม้ ครับ ซื้อผักเราครับกอันนี้ก็คือบรรยากาศครับทางเข้าหมู่บ้านครับ ทางเข้าหมู่บ้านก็สิประมาณนี้ครับมี ทุ่งไร่ทุ่งนาครับผม สองฝากฝั่งเลยครับเป็นปลูกข้าว ครับปลูกข้าวปลูก นี่ครับ บรรยากาศทางเข้าหมู่บ้านครับผม ร่มรื่นครับ บ้านของผมครับพุ่นละครับอยู่ประมาณพุ่นละครับ ครับ ประมาณนี้ครับ บรรยากาศมันบ้านในบางกอก อ่าตรงนี้มันจะอ่าอยู่ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิครับเวลาเครื่องบิน มามันสิมาประมาณทุก ทุกสิบหรือว่าทุกสิบห้านาทีครับ ลางเทื่อมันจะได้ยินเสียงเครื่องบินครับผมเวลาทำคลิป ครับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับครับสวัสดีครับ